สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่บอล
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันหลายวันหนีเที่ยวมา
ใช่แอดมินหนีเที่ยวครับวันนี้แอดมินจะเที่ยวอีกแล้ว
ใช่อ่ะแล้วนี่วันนี้เราแต่งตัวจะไปไหนกันเนี่ยวันนี้วันที่สามมกราเราก็เจอ
วันนี้โชว์รูมยังไม่เปิดนะ
อ่าใช่ทริปแรกของปีวันนี้เราจะไปไหนกันนี่
วันนี้เราจะไปราชบุรีกันครับสวนผึ้ง
อ่า
ไปเล่นโค้งกัน
เรา โอเคเรามีทริปพิเศษ
ใช่เป็น อี พี พิเศษครับ
ค่ะเราพาน้องๆเขาไปขี่รถเที่ยวต้อนรับปีใหม่
ไหนกล้องพาไปชมน้องๆหน่อยวันนี้เรามีสมาชิกกี่คัน
นี่ กี่คันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเคกรุบกรีบเดี๋ยวเราไปดูซิว่าทริปเราวันนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปดูเส้นทางระหว่างวันกันด้วยครับ
ได้เลยค่ะติดตามกันนะ
ไป
เย้ ฮัลโหลถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่บอล
ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่สุขใจบ้านไร่โฮมสเตย์นะครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
โอ้ไม่ไกลจากกรุงเทพเราขี่มาแป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมง
ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลจาก บี เค เค เลยนะฮะ
ค่ะทำไมถึงพามาที่นี่
ที่นี่เนี่ยจริงๆมันเป็นสถานที่ที่เป็นทางผ่านของเราอยู่แล้วแล้วก็เราทราบมาว่าที่นี่เป็นสถานที่ของสมาชิกของ บี เค เค
ใช
มีโฮมส่เตย์อยู่ที่นี่เราก็ติดต่อมาเมื่อเช้าเลยปุ๊บปั๊บเลยแล้วก็พี่เขาก็ตอบ
ใช่
inbox มาว่าพี่เขาอยู่ที่ไร่สามารถแวะได้
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเจ้าของไร่แห่งนี้เป็นลูกค้าเรานั่นเอง
ใช่ครับชื่อพี่แซคกับพี่นี่เดี๋ยวเราพาไปรู้จักกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ คู่รักคู่นี้มาเที่ยวกับเราบ่อยๆออกทริปกับเราเป็นประจำ
ใช่ก็สถานที่แห่งนี้นะครับนอกเหนือจากเป็นที่พักส่วนตัวของพี่แล้วก็ยังเป็นเหมือนกับโฮมสเตย์เปิดให้คนข้างนอกครับได้เข้ามาพักด้วยมีลานกางเต็นท์ด้วยแล้วก็ที่นี่เลี้ยงม้าด้วย
โอ้ยจริงเหรอเดี๋ยวต้องพาไปดูม้าซะแล้วอืมทีนี้เราดูบรรยากาศรอบๆก่อนมีเต็นท์เอามากางเองก็ได้หรือจะมานอนเต็นท์ที่นี่ก็ได้
ใช่ พี่เขาบอกว่าเต็นท์ที่นี่ติดแอร์ด้วยนะครับ
จริงเหรออันนี้แบบเป็นกระโจมมาอยากเข้าไปนอนจัง
เดี๋ยวเราจะไปเปิดเต็นท์ดูเราไม่รู้มีคนอยู่ข้างในหรือเปล่าแต่เราจะถือวิสาสะเดินไปเปิดเลย
<laughs> ไม่ดีนะคะ <laughs> ปะพาไปดูบรรยากาศรอบๆหน่อยสิปะ
เราเดินผ่านโขดหินให้มันดูยากลำบากหน่อยดีไหม
อ๋อจริงเหรอ น้ำที่นี่เขาให้เล่นไปอะคะ
เล่นได้นะ
โอ้น่าเล่น
น้ำใสมีปลาด้วย ต้องเล่นตรงที่น้ำไหลผ่าน
อันนี้มาจากธรรมชาติเองเลยนะคะ น็อกน็อกเคาะประตูบ้านเขาหรือยัง
มีคนอยู่ไหม
<laughs>
มีคนอยู่ไหม
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์นะ ไหนดูสิ ทาดา เฮ้ยน่ารัก
นี่ไงแอร์ที่พี่เขาบอก
อื
ว่ามีท่อระบายอากาศด้วย
ม ต้องมาต้องมาให้ได้ มาเป็นครอบครัวนี่คงจะชอบเนาะใครมีสมาชิกที่บ้านมีเด็กๆอืมเล่นอยู่กับธรรมชาติได้เลย พี่บอล
ครับ
ที่นี่ร่มรื่นมากเลยอ่ะ
ร่มรื่นเห็นไหม background เรามีอะไรด้วย
ใช่ มีอะไรคะพี่บอลซ่อนอะไรไว้
เอ้ยวันนี้ผมมีม้าด้วย
เฮ้ย
ที่นี่พี่แซคเขา เลี้ยงม้าไว้สองตัวนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นสี two-tone กับอีกตัวนึงนี่ค่ะ สีน้ำตาลสวยเชียว
จริงๆถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวที่นี่นะครับม้าสองตัวนี้มีประวัติที่พี่เขาเอามาเลี้ยงผมเคยถามเขา แล้วก็ ม้าก็เคยมีการรักษาพยาบาลผ่าตัดพี่เขาก็หมดเงินไปกับม้าเยอะมากนะครับมี story ใครอยากรู้ story ก็มาพักที่นี่
เออเนาะจริงด้วยค่ะ
นะ นะ ส่วนตัวข้างหลังนี่จะพิเศษหน่อยนะฮะใครยังไม่เคยเห็น
ค่ะ พิเศษยังไงคะพี่บอล
มันมีห้าขาครับลองดูดีๆ
<laughs> ม้าพันธุ์พิเศษนี่เอง <laughs> ใครอยากเห็นม้าพันธุ์พิเศษต้องมาที่
บ้านไร่โฮมสเตย์นะครับ
<laughs> ค่ะถาม
หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลจากกรุงเทพ
<laughs> ถามกับทางพี่แซคได้
ได้ส่วนข้างบนก็จะเป็นเหมือนเรือนรับรองนะครับเราที่นี่ก็มีบริการกาแฟด้วยส่วนตัวพี่นี่เองเนี่ยพี่นี่ก็ชงกาแฟด้วยนะครับเป็นกาแฟสด
ค่ะ อืม ค่ะ พาไปเจอพี่แซคกับพี่นิได้ไหม
เดี๋ยวผมพาไปสวัสดีพี่ๆเขาทั้งสองคน
โอเค
เดี๋ยวบอลก็จะพาไปรู้จักกับเจ้าของสถานที่นะครับชื่อพี่แซคกับพี่นี่นะฮะตามกันมาเลย อืม ตอนนี้พี่เขาก็นั่งกับเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ คนแรกนะครับคนนี้ชื่อพี่นีนะครับสวัสดีพี่นีด้วยครับ ครับแล้วถัดไปพี่แซคครับสวัสดีครับก็ทั้งสองท่านนี้เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับบอลก็อยากจะถามพี่นี้เกี่ยวกับ
ครับสวัสดีครับ
ที่พักแห่งนี้พี่นี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ให้พี่แซคตอบ
อ่ะโอเคก็ จริงๆเรามีพื้นที่ตรงนี้ประมาณสักสิบปีแต่เปิดจริงๆสักย้อนไปสักสามปีที่แล้วที่ว่าเปิดให้คนนอกเข้าปกติสมัยก่อนเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เราก็จะเป็นพวกเพื่อน
อืม
เพื่อนผมเพื่อนพี่นี้แล้วก็เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นหลักแต่ตอนเนี้ยเราก็จะเปิดให้คนนอกเข้า นะครับ
โอเคแสดงว่าสถานที่แห่งนี้พอเปิดให้คนนอกเข้าก็จะต้องมีที่พักซึ่งพอมีที่พักการติดต่อจองที่พักก็ต้องมาทางพี่นี้แล้วพี่นี้เป็นคนดูแลเรื่อง booking นะฮะให้พี่นี้เอ่ออธิบายหน่อยว่าถ้าเกิดคนที่สนใจอยากจะมาพักที่นี่ต้องติดต่อช่องทางไหน booking ยังไงครับ
ค่ะ ตอนนี้ช่องทางที่ เปิดให้ก็จะมีทางเพจค่ะ ทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ แอด สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย แล้วก็พี่มีเว็บ ดับเบิลยู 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 สุขใจบ้านไร่ ดอท คอม ก็เข้าไปดูในเว็บมันก็จะลิงก์ได้เหมือนกันทั้ง Facebook แล้วก็ ไลน์ ค่ะ
ก็เดี๋ยวตอนที่พี่ส้มทำซับนะฮะเราจะขึ้นให้ข้างล่าง <laughs> ครับ
ติดตามท้ายคลิปฮะหรืออะไรนะข้างล่าง sub subscribe ก่อน subscribe ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะโผล่เข้ามาครับ
สับตะไคร้ตะไคร้แม่มีเยอะ
<laughs>
สับตะไคร้
ก็สถานที่แห่งนี้นะครับช่วงราชบุรีตอนนี้อากาศจะเย็นเช้าๆเนี่ยอุณหภูมิประมาณสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสององศาตอนนี้ที่เรามาถึงอุณหภูมิอยู่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็ไม่ร้อนเลยนะ
ช่วงช่วงเก้าโมงครึ่งสิบโมงก็ถือว่าไม่ร้อน
ใครอยากขี่ม้าก็ข้างล่างนะครับลองม้าเตะ ก็ก่อนที่เราจะ move ไปจุดต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยครับผมขอบคุณพี่แซคด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับว่างๆแวะมานะครับสุขใจบ้านไร่
ครับ ฝากฝากด้วยนะครับ
ครับ
ฮัลโหลพี่บอล
ฮัลโหล เรามาถึงร้านอาหารเที่ยงแล้วครับ
ค่ะวันนี้พี่บอลพามากินข้าวเที่ยงที่ไหน
วันนี้เราพามากินข้าวเที่ยงชื่อร้านไส้กรอกเยอรมันนะครับ
ค่ะตั้งอยู่ในอำเภอสวนผึ้ง
ใช่
เออ
วิ่งลัดเลาะมาตามทางเรื่อยๆนะครับ
ค่ะเมื่อกี้พี่บอลพาไปขี่เล่นโค้งที่ไหนมานะ
โค้งเมื่อกี้เขาเรียกว่าเนินไส้แตก
<laughs> ทำไมถึงชื่อเนินไส้แตก
จริงๆอยากรู้ไหม คือเส้นทางที่สวนผึ้งเนี่ยจะมี เอ่อพี่เขาชอบมาปั่นจักรยานกัน แล้วตรงเนินตรงนั้นนะที่เราจอดถ่ายรูปกันนะครับ มันจะต้องปั่นดันขึ้นเนินต่อเนื่องเป็นระยะทางหลายกิโลนะครับพวกจักรยานก็จะไส้แตกกันตรงนั้นนะครับ
อืม <laughs> แต่อย่างมอเตอร์ไซค์อย่างเราก็สนุกกันไป
ก็เล่นโค้งก็สนุกครับ
ค่ะอืมร้านนี้นี่แบบโหวิวดีจังเลยอ่ะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
จะเห็นว่าบรรยากาศทางขึ้นร้านนะ ตอนนี้ที่เราเห็นต้นไม้ปลูกกันเป็นระเบียบเนี่ยนี่อันนี้คือต้นยางนะคือสวนยาง
อ่าร้านนี้ได้ยินว่าเป็นร้านชื่อดังของสวนผึ้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่อยากมาทานร้านนี้แนะนำว่าให้โทรจองก่อนนะครับ
ค่ะค่ะพี่บอล
ครับผม
เออเมนูเด็ดของร้านนี้คืออะไร
ไส้กรอกเยอรมันแล้วก็ขาหมู
โอเคได้ยินว่าร้านเนี้ยจะมาควรโทรจองที่ล่วงหน้าเนาะ
ใช่ถ้าถ้า
เพราะเขาขายดี
ถ้า walk มาสังเกตรถจอดอยู่ข้างล่างนะครับ
อืม
ก็เยอะเขามีไม่กี่โต๊ะนะฮะ
ใช่
สมาชิกโบกมือหน่อยครับ
ทุกคนสนุกไหมเมื่อกี้
เคยมาเขาเพิ่งเคยเพิ่งเคยเจอทางแบบนี้ครั้งแรก
<laughs> ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูวิวข้างบนเนาะว่ามันเป็นยังไง อาหารกันแล้วพี่บอล
ครับ
อ่าร้านนี้จุดเด่นของร้านคือเขามีวิวพาโนรามาแบบนี้
ใช่ แบบนี้เลยในกล้องแพนไปเลย
สวยงาม ใช่เห็นวิวของสวนผึ้ง อืม
แบบสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ ร้านเนี้ยก่อนมาเราอยากให้จองและเราก็อยากให้จองขาหมูเยอรมันล่วงหน้าเนาะเพราะเขามีแบบจำนวนจำกัดต่อวัน
ใช่ครับ
ค่ะเป็นเมนูเด็ดของเขา
ใช่ครับ
อ่าก่อนที่เราจะมาถึงร้านนี้ที่เราไปขี่กันที่เนินไส้แตก
เนินไส้แตกใช่
อ่าเราเจออะไรที่มันว้าวนะคะวันนี้
จริงๆเส้นนี้เราก็เคยผ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่วันนี้จุดเด่นก็คือว่าวันนี้เส้นทางที่เราขี่ไม่มีรถยนต์สวนลงมาเลยสักคันนะครับเส้นทางตลอดประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโล
ใช่เพราะเราอืม
เราเจอถนน หมายเลขสาม
ใช่
เหมือนที่น่านเลย
จริงเราไม่ต้องไปถึงน่านแต่เราก็ เห็นได้
ใช่เราจอด
ค่ะเลขสามอาราบิก
ถูกต้องครับไม่ใช่สามไทยนะ
<laughs> ถ้าเกิดสามไทยนี่เรามี skill ในการขี่กันมากเลยเออใช่ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปมาให้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันเหมือนไหม
ใช่
ค่ะใครอยากรู้พิกัดตรงไหนหลังไมค์มาเดี๋ยวแชร์เพราะเรามีแชร์
คอมเมนต์ถามมาเลยเดี๋ยวเราตอบเลยใน YouTube
เอาเหรอโอเคได้เลยจ้า
ใครอยากจะตามมาถ่ายรูปนะครับไม่ต้องไปไกลถึงน่าน
ได้เลยค่ะวันนี้ถนนดีแล้วก็ไม่ค่อยมีรถเพราะว่าเราสวนทางกับคนอื่นเขาคนอื่นเขาอาจจะกลับกรุงเทพแต่เรามาเที่ยว
ใช่ถูกต้อง
ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันเนาะว่าเป็นยังไงจ้า กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ตลาดน้ำโป๊ะป่อย
โอ๊ะปล่อย
แอดมินเหนื่อยไหม
เหนื่อยนอนสี่ชั่วโมงเมื่อคืน
แอดมินมาจากไหนอะครับเดี๋ยวบอกให้ทางบ้านเขาทราบหน่อยสิ
<laughs> เมื่อวานยังอยู่เชียงใหม่อยู่เลย
กิ่วแม่ปานใช่ไหม
ใช่กลับถึงบ้านตีสาม <laughs> วันนี้พาน้องๆมาเที่ยวค่ะเออต้อนรับปีใหม่กันเนาะเออ Say hi หน่อยดิ เออ คนนี้ เอส เอ ค่ะ กลับไปเปิดจ็อบรัวๆ <laughs> พี่บอล
จ้า
เรามาถึงที่ไหนคะ
ตอนนี้เราว้ามาอีกที่แล้วตลาดโอ๊ะป่อย
อ๋อ
ตลาดน้ำริมธาร
อืมแล้วพี่บอลถืออะไรมาสองไม้สองมือเต็มไปหมดเนี่ย
ตามสไตล์ biker ครับ เราเน้นขี่ง่ายมุดคล่องนะฮะเราไม่มีปี๊บไม่มีกล่อง
ค่ะ
ไม่งั้นไปไหนตามสไตล์เราเราต้องหอบหิ้วหมวกกันน็อกและอุปกรณ์ไปด้วย
ค่ะ พี่บอลทำหน้าที่นี้ถูกต้องแล้ว <chuckles> ไปเราพาเขาไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ต้องครับผม ก่อนเข้าเราต้องมีการฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ เออ
วันนี้เราก็มาถึงตอนบ่ายๆแล้วอันนี้บ่ายสองกว่าแล้ว
ค่ะ
ก็คนไม่แออัดมาก
ใช่
ตลาดที่นี่ก็เปิดทั้งวันตอนเช้าเนี่ยที่ผมเคยมาจะมีมีพระเขา ล่องแพมาให้ใส่บาตรด้วยนะ
อ่า ตลาดโอ๊ะป่อยที่นี่เนี่ยเขาเปิดกันวันเสาร์อาทิตย์ให้คนมาเที่ยวเป็นตลาดเช้าเนาะ
แต่วันนี้ที่เรามาเป็นวันจันทร์นะพี่ส้ม
อ่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดพิเศษเขาก็เลยเปิดให้นักท่องเที่ยวมา
อ๋ อ
เออบรรยากาศเป็นแบบนี้ ถ้าเรามาตอนเช้าเราก็จะเจอพี่บอลเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
พามาตักบาตรนะ แบบนี้
<laughs> ใช่ พี่บอลก็จะเปลี่ยนชุด <laughs> เป็นแบบนี้แล้วก็มารับบาตรเรากัน เออ สวยนะคะที่นี่ เขาทำให้คนอยากจะมาท่องเที่ยว เออ
ได้ยินเสียงน้ำด้วย
อืมร่มรื่นฮะ
ชื่นใจ
ใช่
พรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานแล้วสิ
โอ้ ตอนนี้เราชาร์จพลังกันเต็มที่เลย ไปเข้าไปดูร้านข้างในกันว่ามีอะไรให้น่ากิน น่าเที่ยว น่าซื้อติดไม้ติดมือกลับกันบ้างเนาะ เราเข้ามาชมบรรยากาศข้างในแล้วนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นร้านเล็กๆซอยย่อย มีทั้งของกินของฝาก ใครชอบอยากกินอะไรก็ซื้อแล้วก็ไปนั่งกินกันได้ เนาะ ตอนนั้นที่เรามาเมื่อสองปีก่อนเนี่ยเขามีร้านกาแฟสด ไม่รู้ร้านจะอยู่ไหมอ่ะจริง
ยังอยู่นะ แต่วันนี้ไม่เปิด นี่ไงข้างหน้าดิฟคอฟฟี่
เฮ้ย เอ๊ะ ตรงนู้นป่ะบอลอันหรือว่าเป็นร้านนั้นแทนเราก็ไม่รู้ ไปดูกันเนาะ
เดินเดินไปดู
โอ้ ตอนนี้ต้องการกาแฟอย่างหนัก <laughs> ตอนบ่ายแล้ว
ขนมพื้นบ้านก็เยอะนะครับที่นี่
อ่า ใช่ อืมจริงด้วย
ร้านของฝาก
ใช่
อาหารไม่แพงนะ แต่ละอย่างก็ยี่สิบบาท ยี่สิบห้า สามสิบ
เขาทำดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ พี่บอลที่เห็นเนี่ย คือร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมี เหมือนกับชุมชนนะครับ
เออ
มีคนมาเที่ยวมากขึ้นแล้วดู
ใช่
ดูสะอาดดูแบบมีที่นั่งแบบมากขึ้นนะ
เออแล้วมีที่นั่งแบบว่าเหมือนคล้ายๆห้อยขาไปชมวิวลำธารด้วยอ่ะ นี่ไง เราเจอคนรู้จักแล้ว ฮัลโหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ามาด้วยเหรอ มาด้วยกันปะเนี่ย มาด้วยกันครับ
อืม
นั่งฟังเสียงธรรมชาติ จะดูไกล ไม่ได้
พี่บอลร้านนี้อยากกินน่ะ
เห็นไหม ดูดิแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยดูชื่อร้านสิ
เออ บ้าบิ่นวินเทจ อ่านข้างหลังให้หน่อยอ่านว่าอะไร
อยู่พึ่งยุ่ง อ่านอย่างนี้หรือเปล่า
<chuckles> ไม่รู้ <chuckles> ไหนๆไปดูซิบ้าบิ่นวินเทจเป็นยังไง
อันนี้คือก่อนที่จะตัดใส่กะลาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปิ้ง
ค่ะ อ๋อ
ปกติขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วถูกทุกอย่างเลยยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ
ได้ได้เอาเอาเอาชิ้นหนึ่งค่ะ
ถ้างั้นเราเอาหนึ่งชิ้นนะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ หอมเนาะน้องเขาย่าง
คือหนึ่งชิ้นที่เขาปิ้งก็คือปิ้งใบตองแล้วก็ตัดให้เราทาน
กินใบตองเหรอ ไม่ใช่ <chuckles>
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่บอลไม่มีเงินน่ะ ไม่เป็นไรค่ะกินฟรีค่ะวันนี้เรากิน
โอ้วันนี้ปีใหม่ ขอบคุณนะครับฝากร้านบ้าบิ่นวินเทจไปด้วยนะครับ
ขอบคุณ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราได้แล้ว
นี่
เดี๋ยวเราไปทำรีวิวร้านไหนเราจะได้กินของฟรีอีก
ใช่ทำไมเราเป็นคนตลกขนาดเนี้ย
ตลกบริโภค
<laughs> ใช่
นี่ตั้งแต่ทำทำคลิปมานี้ เราได้สปอนเซอร์เจ้าแรกเลยนะ
เดี๋ยว <laughs> พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
หมายความว่าเราต้องไปร้านอื่นอีก
อ๋อโอเค อันนี้เขาเรียกตลกบริโภคไม่ใช่ตลกมักนกอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs>
คนสวยมักนกตลกมักได้
อ๋ออ๋อเออเออเออขอโทษขอโทษ พี่บอลมาชิมกันว่าบินวินเทจ
เหมาะสำหรับคนวินเทจ
อือหือ
เฮ้ยมันติดกันอ่ะ
เอาเลย
ใช้มือนะใช้มือนะ
เอาเลยค่ะ
อ่าให้กล้องดูหน่อยครับ
ข้างในมีไส้มะพร้าวด้วย
อืม อร่อยอ่ะ
เขาหอมใบตองอ๋อใบตองเขาย่างให้มันหอมอย่างนี้เอง
อืม ไม่หวานจัดเลยกำลังดี อืม อุ่นๆ เนื้อมะพร้าวเป็นชิ้นๆ กัดไปเนี่ย เจอแบบเต็มปากเต็มคำ
ไม่หวานมากมะพร้าวเยอะเลย
ชอบอ่ะ ถ้าได้กินกับกาแฟร้อนเนี่ยเด็ดมากเลยนะ ต้องมาลอง
ผมว่าที่นี่มีร้านอาหารแบบหมายถึงร้านขนมที่เป็นแบบพื้นบ้านนะเยอะ
ค่ะ
สตาร์ทที่ยี่สิบบาทเลย แต่ละอย่างยี่สิบยี่สิบห้าก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่อะครับ จะราคาสามสิบห้าบาทจะให้มาเป็นชามเลยนะ
อืม
ส่วนใหญ่จะยี่สิบถึงยี่สิบห้า
มาเถอะค่ะ มาอุดหนุนเขากันเนาะอืมแม่ค้าที่นี่น่ารัก บรรยากาศดี มีเสียงน้ำไหล แก๊งมอเตอร์ไซค์มา พามาสองสามครั้งก็ถูกใจกันทุกคนเลย
สำหรับคนที่มาที่นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มานะฮะ สามารถที่จะจอดในวัดฝั่งตรงกันข้ามได้เลยวนเข้าไปนะครับ ไม่เสียค่าจอด แอดมินกินใหญ่เลย
อืมชอบ ไม่ได้กินของคาวของคาวแล้วต้องกินของหวานจ้า อืม เราจบรายการที่เท่านี้ไหมวันนี้
วันนี้เรามาเที่ยวหลายที่เนาะก็วันนี้ขอจบรายการที่ตลาดโป๊ะป่อยนะครับหลังจากนี้เราก็จะไหลๆกลับกรุงเทพไป
อืม อืม ค่ะ
วันนี้รถเข้ากรุงเทพน่าจะเยอะ
ใช่
อืม
โอเค
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม บี เค เค นะครับ
ค่ะ ตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะคะ เราพาน้องๆ ทีมงาน บี เค เค มาเที่ยวกันค่ะ ก็พรุ่งนี้เริ่มงานวันแรกแล้ว ปีนี้สนุกแน่นอน ติดตามนะจ๊ะ
เสาร์ เสาร์ถัดไปจะไปไหน เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีหนึ่ง
ใช
แอดมินยัง่ไม่ได้คิด
<laughs> ประกอบร่างอยู่
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ จ้า
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บาย <laughs>
พาน้องน้ำมาซ้อนน่าจะชอบ กลัวตั้งแต่โค้งแรกแล้ว